สวัสดีครับ ตัวนี้ เป็นเครื่องดูดยุงนะครับ ของซิกโควาเนาะ ของซิกโควาของผมเอง วิธีติดตั้งนะครับใส่มุ้งให้เรียบร้อยนะครับตามนี้นะครับแล้ว เริ่มเลยนะครับเสียบสวิตช์ไฟเสร็จเรียบร้อย เปิดสวิตช์พัดลมก่อนนะครับ เปิดสวิตช์พัดลมเสร็จพัดลมติดแล้วเปิดสวิตช์ไฟนะครับ เปิดสวิตช์ไฟเปิดสวิตช์ไฟนะครับ เปิดสวิตช์ไฟ นะครับพัดลมจะดูดเนาะดูดยุงลงใส่ถุงนะครับ พอเช้ามายุงที่เข้าไปในถุง เราก็ใช้ ปอนะครับ ใช้ปอมัดเลยใช้ปอมัดเลย มัดก่อนนะครับอย่าเพิ่งดับไฟเพราะว่าถ้าดับไฟก่อนเนี่ยยุงมันจะบินขึ้นเนาะ พอมัดปอเสร็จเรียบร้อยมัดปอเสร็จเรียบร้อย เราก็มาปิดสวิตช์ไฟนะครับ ปิดสวิตช์ไฟนะครับแล้วก็มาปิดสวิตช์มอเตอร์ ครับผมเท่านั้นเองเนาะ ง่ายๆครับผู้หญิงทำได้ผู้ชายทำได้นะครับ ง่ายๆเลย นะครับมีเบอร์โทรให้เรียบร้อยนะครับ ผ่านจดการสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้วครับ ของกรมทรัพย์สินทางปัญญาเนาะกระทรวงพาณิชย์ โอเคนะครับใครท่านใดสนใจก็เนาะติดต่อ ผ่านผมได้นะครับเบอร์นี้ครับเอาละขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ